สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ โดนๆ ค่อยได้มาเจอกันเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ พี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนบ่ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ คันคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคลิปที่เฮ็ดไปเนาะครับเนาะ พี่น้อง <laughs> มาผมปรึกษาแหน่บาดนี้ เลี้ยงจั่งใดเลี้ยงแกะนี่ เวลาเฮาปล่อยตาย <laughs> เนาะ แล่นเร็วเร็วพี่น้องเอ้ย แล่น ลางเทื่อเฮานั่ง เฮางวก เฮางวกไปทางหนึ่ง แล่นจ้ำเข้าสวนเพิ่นนั่นไวไว <laughs> มันเป็นจั่งใด พี่น้องเฮ็ดจั่งใด มันคือจั่ง <laughs> เคยบ่ครับ เคยบ่ เฮ็ดจั่งใดหื้อมันค่อยสิบ่ ค่อยสิทันมัน <laughs> คันบ่ปล่อยกินกะลิตนเนาะครับเนาะ มื้อเช้านี่ก็ตัดหญ้ามาให้แล้วล่ะ ตัดหญ้ามาให้กินรถหนึ่งแล้ว แต่ว่าบัดสวยมาเพิ่นพากันฮ้องแอกแอก อยากออกพะนะ ย่างกายคอกก็บ่ได้ อยากออก ก็เลยได้ปล่อยคือเก่าพี่น้อง พุ้นน่ะมื้อ หญ้ามันแห้งครับ บาดนี้คนเพิ่นเลยมาปลูกอ้อยเนาะ ปลูกอ้อยอยู่ข้างๆ บาดนี้ปลูกอ้อยเฮาเพิ่นบ่ได้ล้อมตาข่ายหมด ล้อมเพิ่นเป็นล้อมลวดหนามสำหรับควาย กันควาย บัดนี้ก็ลอดปุด <laughs> จำว่าหันน้ำไล่กัน ทอกัน โอ้ย ยังกะหอบหนึ่งล่ะครับพี่น้องเอ้ย หอบหนึ่ง <laughs> บาดนี้ ช่วงนี้กะ ราคากะเตื้องขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับราคาแกะราคาแพะ ก็เนื่องจากว่าพวกยกคอกมันหมดเนาะครับเนาะ ปลดเอาหมดแล้ว บาดนี้เขาหาซื้อบ่ได้ เขาก็ขึ้นราคาเนาะครับเนาะ ต่อไปมันมีหน่อย มันก็สิบ่เลวร้ายปานใดหรอกครับ แต่ก่อนมันราคาอยู่ลงไปจนฮอด 30 40 ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ 100 บาทแล้วเนาะครับเนาะ 100 บาท 95 บาทแล้ว จั่งใดก็ พี่น้องกะใจเย็นๆ เนาะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ มันเป็นวัฏจักรของมัน ถ้าผู้ใดใจเย็นบ่เป็นก็สิย้านเนาะครับเนาะ แต่สำหรับผมก็เหลือไว้แต่แกะเนาะ เป็นหยังติ ผมสิเว้าสู่ฟัง ในพื้นที่ผมเนี่ยครับ ผมบ่ต้องการสิลงทุนหลายเนาะครับเนาะ ผมก็เลยลงทุนแต่ซื้อตัวมัน ตัวแกะ ตัวแพะ บาดนี้ผมซื้อมาแล้ว ผมก็มาเลี้ยงไร่ทุ่ง แต่ถ้าสำหรับอาหาร เฮาก็ปล่อยกินหญ้า แล้วก็ตัดกระถินมาให้กิน ถ้าช่วงใดที่บ่มีกระถินก็ซื้อพวกแคลเซียมเนาะครับเนาะ ผงมาใส่น้ำให้กินเพื่อเสริมกันเนาะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่เกลือ ถุงเกลือ เกลือนี่ก็บ่ให้ขาดเนาะครับเนาะ เลย บาดนี้ โอ้ แต่งตัวบ่เรียบร้อยเลย เดี๋ยว <laughs> บาดนี้เป็นหยังติเนาะครับเนาะ ในช่วงแรกๆ คือจั่งมีแพะนำว่าซั่น มีทั้งแพะทั้งแกะครับ ช่วงแรกๆ ซื้อแพะมาก็ 40 กว่า เกือบ 50 แล้วก็มีแกะ 20 กว่าเนาะครับเนาะ บาดนี้เฮาเลี้ยงหลายอย่างเนาะ <laughs> มันก็เลยล้าเนาะครับเนาะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ แล้วก็มีควายอีก ก็ปล่อยกินตามทุ่งควายก็ได้ บาดนี้เวลาปล่อยเลี้ยงมันก็ไปคนละทางละทิศละทางครับ แกะไปทางหนึ่ง แกะกินอยู่นี่ สมมุติว่าแกะฮู้ๆ อยู่นี่ครับ กินฮู้ๆ กินเชื่องๆ อยู่นี่ปั๊บ แต่ว่าแพะมันสิแล่นไปไกลครับ มันคิดพ้อทางใดมันสิจ้ำไปเลย แต่ควายก็ไปคนละทีปละทาง บาดนี้คนโลดสิล้าตาย <laughs> คนสิล้าเนาะครับเนาะ คนสิล้าก็เลยจำเป็นต้องแบ่งแพะออก ให้พี่น้องเพิ่นไปเลี้ยงต่อเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่คิดสิเลี้ยงใหม่เด้อครับเด้อ ที่สิคิดสิเลี้ยงใหม่ บ่ทันได้มีความรู้อีหยังเนาะ ผมสิเว้าสู่ฟัง ปีแรก มันปรับโตบ่ทันได้เข้ากับพื้นที่สิเบิ่งคือครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนเลี้ยงนี่บ่ทันได้มีประสบการณ์ในการแก้ไขเนาะครับเนาะ การเจ็บเป็นการเป็นของมัน แต่บัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้เสียครับ สูญเสียหลายเติบครับ ปีแรก ซื้อมาแพงเด้ครับ ลูกครึ่งงามๆ นี่ก็แม่ละ 8,000 ก็ตายครับ ตายหลายครับ ซุมแม่ใหญ่นี่ตายสามสี่โต แต่ลูกหั่นครับเป็น 10 ครับ ลูกเกิดมาใหม่ ลางเทื่อเฮาให้อาหาร เขาเคยกินอยู่กับเจ้าของเนาะ เก่าเขากินแบบเลี้ยงหัวอาหาร กินแบบนั้น เวลาเฮามาปรับใส่กับเฮากินไล่ท่งจั่งซี้ เขาก็ยังสิอยู่บ่ได้ครับ ในเมื่อกินบ่เต็มที่แล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายอ่อนแอเนาะครับเนาะ ก็รู้อยู่แล้วว่าแพะแกะนี่ เขาสิเป็นอ่อนไหวต่อโรค ต่อพยาธิง่ายเนาะครับเนาะ เป็นพยาธิแน่ก็ร่างกายอ่อนแอ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาแพ้โรคแพ้ภัยง่าย เสียครับ เสียหลายเติบ แต่ถ้าสำหรับคนใหม่ๆ นี่ครับ ผมแนะนำเลยว่าค่ะ ถ้าเฮาเอามาเลี้ยงใหม่ๆ กว่ามันสิให้ปรับสภาพเข้ากับเฮาเอง <laughs> เฮาต้องเสีย อย่าไปท้อง่ายครับ ลางคนถ้าท้อขายออกหมดนี่ครับ ซื้อมาแล้วบ่แม่นว่าเฮาซื้อมา 100,000 หรือ 70,000 80,000 บ่แม่นต้นทุนมันแต่อยู่แต่แสนหรือ 70,000 80,000 เด้อครับ การสร้างโรงเรือน การเดินทางไปมา ทุนมันเป็นเท่าตัวพุ้นเด้ครับ โรงเรือน อาหารให้กิน ซั่วสิปรับปรุงได้ ฉะนั้นอย่าสิฟ้าวใจออก อย่าสิฟ้าวปล่อยออกหมดครับ อย่าสิฟ้าวใจฮ้อน <laughs> ถ้าเฮาใจฮ้อนปล่อยออกหมดก็คือเฮาขาดทุนโลดครับ นี่ผมกะปีนี้ก็ได้เพิ่มกลับขึ้นมาอีก 10 กว่าตัวครับ นี่ตัวน้อย บ่แม่นเป็นปี ทันได้ปีแล้วครับ ครึ่งปี แล้วก็ซั่วสิฮอดปีก็สิได้อีกอยู่ดอก มันได้ปีหนึ่งมันได้สองรุ่นเนาะครับเนาะ สำหรับแกะ หญ้าก็เริ่มแห้งครับ หญ้าก็เริ่มแห้ง แต่ก่อนนี่พี่น้อง ไอ้แพะ โอ้ย แกะนี่เนาะครับเนาะ ปล่อยใกล้ควายบ่ได้เด้พี่น้อง ปล่อยใกล้ควายนี่สิไล่ชนโลดเด้ครับนี่ แต่ก่อนเพิ่นบ่ลึงกันเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเพิ่นบ่เคยชินกัน สิไล่ชนกันโลด แต่ว่าซุมื้อนี้ไปนำกันครับ แกะย้านหมา ย้านหมามาไล่ก็ไปกินใกล้ๆ ควายครับ กินใกล้กัน กินนำกัน แต่ว่าก็ฮ้ายกันอยู่ครับ ทั้งดังทั้งฟืดใส่จั่งซี้ แกะก็แล่นออกอยู่ คันไปใกล้เขา แต่ว่าเขาเซาฮ้ายแล้วครับ ใจดีนำกัน แต่ถ้าเลี้ยงผสมกันจั่งซี้ เฮาต้องหมั่นเด้ครับ หมั่นถ่ายพยาธิ ควายก็ได้ ควายกับแกะ ต้องถ่ายพยาธิเป็นโปรแกรมเนาะครับเนาะ ถ่ายเป็นโปรแกรมประจำ เคยถ่ายจักเดือน ถ่ายจักปีก็ถ่ายเป็นประจำเนาะครับเนาะ มันค่อยสิเฮ็ดให้ร่างกายสมบูรณ์ คันว่าซั่นบ่ได้เด้ครับ ต้องถ่ายไป ควายผมนี่ ผมถ่ายพยาธิชุดใหญ่เนาะครับ ถ่ายพยาธิชุดใหญ่คืออิหยังติครับเนาะ อันนี้ก็ให้เครดิตจากสันดาฟาร์มเนาะครับเนาะ ไปได้ความรู้จากเพิ่นมา ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ก็คือหยังติ อย่างแรกก็คือยาถ่ายพยาธิเม็ดเลือดเนาะครับเนาะ ส่วนที่สองก็คือยาถ่ายกอกเนาะครับ พยาธิในลำไส้กอกเนาะครับเนาะ อย่างที่สามก็คือไอเวอร์เม็กเฮานะครับ ไอเวอร์เม็กเอฟเฮาของนอก เฮาก็ถ่ายสามอย่างพร้อมกันครับ ขีดถ่าย สำหรับคนที่ย้านว่าถ่ายช่วงไอ้ว่าสัตว์ท้อง ถ่ายได้บ่ สำหรับผมแล้วถ่ายได้ตลอดเวลาครับ ก็บ่เห็นเป็นหยังเดะล่ะ มีแต่ดีครับ ปีนี้ก็เสียนำไปแม่หนึ่งควายนะครับ โรคซุมื้อนี้ยากครับ มันยาก สำหรับเรื่องพยาธินี่บ่ได้ย้านดอกครับ แต่ว่ามันดันมีโรคแทรกซ้อนมาอย่างอื่นเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็เว้ากับพี่กับน้องเท่านี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ นี่เห็นบ่ มาเว้าให้คนใหม่ๆนะครับเนาะ ผู้ใหม่ๆฟังเนาะครับ เพื่ออยากเลี้ยง ก็จั่งใดก็วิธีรักษาวิธีอิหยังก็ผู้ใดสนใจก็โทรมาถามกันได้เด้อครับเด้อ ทักมาถามกันได้ มาขอเบอร์โทรอยู่ในแชทก็ได้ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเด้อครับเด้อ ถ้าว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ